หลินมาลิน มิสแกรนด์ภูเก็ตเคลียร์ดราม่าชุดรั้งเป้าชัดฟาดกลับหลังเจอถามพ่อแม่ไม่อายเหรอ หลินมาลินมิสแกรนด์ภูเก็ตเคลียร์ดราม่าชุดรั้งเป้าซัดกลับแม่พ่อไม่อายขยัน safety ดี เรียกว่าก่อนหน้านี้ top form ดราม่าไม่แผ่วชาวเน็ตต่างพูดถึงว่อนโลกออนไลน์สำหรับหลินมาลินมิสแกรนด์ภูเก็ตปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ได้สวมชุดบอดี้สูทแขนยาวแหวกอกลึกที่ว้าวแล้วท่อนล่างยังแหวกรั้งเป้าสูงโชว์ความเผ็ดได้แบบไร้ที่ติเดินแบบสับๆบนเวทีมิสแกรนด์แต่งานนึกกลับถูกชาวเน็ตเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ถึงชุดที่ดูโป๊เกินไปดูไม่เหมาะพ่อแม่ไม่อายหรอสรุปจะขายอะไรกันแน่จังหวัดภูเก็ตต้องการจะสื่อถึงอะไรกันแน่และอีกมากมาย ซึ่งต่อมาทางด้านสาวหลินได้ออกมาเคลียร์ถึงประเด็นดราม่าดังกล่าวขณะไลฟ์สดพูดกับแฟนคลับว่า หลินมีหน้าที่เดินกับใส่ชุด แล้วก็จะมีคนมาบอกว่าคุณออกมาเดินแล้วรับคำวิจารณ์ไม่ได้เหรอไม่ใช่รับไม่ได้รับได้แต่วิจารณ์ให้อยู่ในขอบเขตของเรื่องที่ควรวิจารณ์บางคนวิจารณ์ว่าแม่ไม่อายเหรอพ่อไม่อายเหรอ business women แบบใดแต่งตัวแบบนี้อ้าวฉันแต่งตัวแบบนี้เขาคลินิกฉันก็ได้ทำไมก็ฉันเป็นเจ้าของธุรกิจตัวเองก็เคยพูดไปแล้วถ้าเกิดทำงานบริษัทใดๆการแต่งตัวก็อาจจะเปลี่ยน ส่วนที่บอกว่าพ่อแม่ไม่อายเหรอไม่อายโทรถามแล้ววันนั้นแม่ยังมานั่งเชียร์อยู่เลย แต่ถามว่าแม่ตกใจเรื่องชุดไหมก็ตกใจตกใจทุกคนและเพราะใส่แล้วมันเป็นอย่างนั้นเนอะแต่คือเรา safe ดีมากนะคะแม่ไม่อายนะคะ แม่ภูมิใจมากกว่าที่เรากล้า represent ชุด แล้วเดินออกไป It is a fashion show show คือโชว์นะคะ The show must go on ต่อให้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อยู่ข้างเวทีหลินก็ต้องเดินต่อให้จบ